ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวอีเวนท์ที่หลายๆคนรอคอยนะครับอีเวนต์ลูกอมดาวนั่นเองนะครับก็มีตัวละครกลับมาให้หากันนะครับเทศกาลลูกอมดาวนะครับ แล้วก็มีจี้เครื่องรางกลับมานะครับผมมาเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอันเนี้ยมันมีแค่สามตัวแต่ว่าในในในลึกๆนะมันมีมากกว่านั้นนะครับผมมา ตัวหลักของลูกอมดาวล็อตนี้นะครับก็จะเป็น อีโว จูน่านะครับแล้วก็มีแสงตำนานจูน่านะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็ตัวนี้นะครับอ่าแพ็คตำนานนะครับแล้วก็บวกกล่องจูอ่าบวกกับตัวการ์ดแสงแห่งตำนานจูน่านะครับคือถ้าเกิดว่าเราจะซื้อสองตัวเนี้ย เราต้องเสียแสนสามใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อตัวนี้แพ็คนี้ไปเลยนะครับเสียแสนเดียวนะครับ อีโวกอนนะครับเสีย แปดหมื่น นะครับอีโวซาโฮ เจ็ดหมื่น นะครับ หมวก และและไอ้ข้างหน้าฟอร์ฟันนี่คืออะไรฟหมวกหุ่นไลกาเหรอหมวกหุ่นไลกา เออแล้วก็มีดปลาดาวกระจายแต่ของที่ได้คือมีดปลาเรียกดาวกระจาย เอ่อ เจ เอ็ม นี่สักแต่จะทำเว้นอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้โห แล้วก็ปืนมาสวิตนะครับปืนมาสวิตโอเคอันนี้เขียนถูกนะครับแต่ว่ามีดมีดปลาดาวกระจายอันนี้มันเวลาแลกมามันได้มีดปลาเรียกนะอืมจริงๆเออเดี๋ยวหลายคนจะสับสนกันนะครับในราคา แปดหมื่น นะครับ อ่าอัญมณีอนะครับ หนึ่งแสน อัญมณีอหกนะครับผม เจ็ดหมื่น อแปด หนึ่งแสนนะครับแล้วก็สี่เหลี่ยมนะครับอหกนะครับผม เก้าหมื่น สี่เหลี่ยมอสี่ ห้าหมื่นนะครับ ดาร์กลูลูเบล ห้าหมื่นห้า สีการดี ห้าหมื่น สีการดีนี่เดี๋ยวตัวไก่เนี่ยผมต้องมาจัดแน่นอนนะครับแล้วก็ดาร์กไดออนนะครับ สามหมื่น นะครับผมสวีทเลนน่า หมื่นห้า นะครับเทอร่าอัคคี หนึ่งหมื่น มึงยังกล้ามาขายนะครับโอเค หลักๆก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็จี้นะครับอ่ะก็จะมีมอนสเตอร์มัด ห้าหมื่นห้าพัน อันนี้น่าสนนะครับแล้วก็บอทจับดิชาร์จนะครับอันนี้ก็ก็พอใช้ได้นะแต่ว่าผมผมไม่ทำนะครับผม ตุ๊กตายูนร่างกักขังนะครับก็พอเล่นได้นะครับ อ่าแปลนเข็มหมุดสปายนะครับอันนี้ก็เป็นสายแก้ทางของสวีทมีเมียนนะครับผมโดรนสร้างโล่ หมื่นห้าพัน นะครับโอเค นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับมา อีเวนต์นี้ กูมีทุกตัวแล้วนะครับผมผมมีทุกตัวแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่มีในรูปแบบของตำนานนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ตำนานนะครับเราก็ไปซื้อแสงแห่งตำนานจูน่านะครับ พิเศษอย่างหนึ่งคือ ซื้อแค่อันเดียว รับได้เลยสามตัว ตอนแรกอ่ะ ผมคิดว่าผมก็จะไม่ทำเหมือนกันนะครับผม ผมว่าผมจะไม่เอานะ แต่ว่ามันพิเศษอย่างหนึ่งตรงที่มัน มันสามารถแลกได้หมดเลยอ่ะ เออ คือตอนเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราซื้อแค่การ์ดมาใบเดียวนะครับ เราซื้อแค่ตัวไอตัวแสงแห่งตำนานใบเดียว เราสามารถรับการ์ดได้สามใบเลย ถ้าเกิดว่าเรามี มีของอยู่แล้ว เฮ้ย มันดีนะครับ มันดี มันดี โอเค อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ มา ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะไปลองดูเลยว่ามันกดรับได้จริงหรือเปล่านะครับ เอาเป็น ตอนเนี้ยคือผมน่ะ เอ่อ รอบนี้ตัวที่ผมอยากเปลี่ยนให้เป็นตำนานเป็น เอ่อ นี่ อีโวซาโฮ นะครับ คือมันจะเพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเนี้ยเอาไว้เล่นเดี่ยวสี่ ค่อนข้างโอเคเลยนะ นะครับผม แต่ว่าตอนเนี้ยคือพวก skill สร้างลูกไฟเนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยนะครับผม เพราะฉะนั้น ผมจะเปลี่ยน อีโวซาโฮ นะครับ เพราะฉะนั้น ไปลองเลย คืนนี้ อันนี้นะ ผมจะวัดไปเลย ถ้า อีโวซาโฮ ผมหายนี่ชิบหายนะครับ มา โอเค นะครับ คือตอนนี้นะครับ มันซื้อการ์ดนะครับ ผมจะซื้อการ์ดแสงแห่ง อ่า แสงแห่งตำนานนะครับ ผมมาเลย จัดมาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ อีเวนต์เห็นไหม อ๋อ นี่ไง มันสามารถแลกเป็นแสงแห่งตำนาน อ๋อ อันนี้เป็นแสงแห่งตำนานก่อนใช่ไหม แสงแห่งตำนานซาโฮ อันนี้ต้องไปซื้อแยกนะครับ นี่ไง ตรงนี้เลย เข้ามาตรงนี้นะครับ เขามี อ่า เข้ามาที่แพ็กเกจนะครับผม แล้วก็เข้ามาที่ อ่า รู้สึกว่าจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมอ่า แสงแห่งตำนานกล่องเลือกนะครับผม ตัวนี้ก็คือ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทสามารถมาซื้อได้ตรงนี้นะครับผม เพื่อที่จะเอาไปเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเลือกตรงนี้เนี่ย เราจะได้แต่ตำนานจูน่านะครับ เพราะฉะนั้นมาเลยครับผม ฮึบ โอเค แล้วก็มีอัญมณีของจูน่ามาขายนะครับ นี่นะอยู่ไหนอยู่ไหน อัญมณีแพ็กเกจนะครับ นี่ไง เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ อันใหม่ก็คืออัญมณีจูน่านะครับผม เราไปดู skill ของอัญมณีจูน่ากันก่อนนะครับ ชุดแต่งกายอัญมณีนะครับ อัญมณีจูน่านะครับ เมื่อตกไปยังพื้นที่หัวมุมนะครับ มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คและเคลื่อนย้าย skill จะเป็นเหมือนของลูลูเบลอ่ะ อ่า skill Dark ลูลูเบลนะครับ ก็คือเวลาเราตกไปยังพื้นที่หัวมุม มีโอกาสย้ายและสร้างแลนด์มาร์ค ซึ่งมันเข้ากับตัวจูน่ามากๆนะครับ อีโวจูน่ามากๆนะครับ ซึ่ง เอาจริงๆนะ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอก แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นสายเดียวกับลูลูเบลนะครับ ตัวเนี้ยจะโหดมากนะครับผม แต่เอาตรงๆว่าผมซื้อมาเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นครับ แต่ว่าคือมันเป็นของฟรีอะครับ คือลูกอมดาวผมก็เก็บได้เรื่อยๆอะลูกอมดาวกูแสนหนึ่งแล้ว แล้วก็ผมไม่รู้จะเอาอะไรด้วยนะครับ จริงๆ ก็ไม่มีอะไรน่าสนนะครับ เพราะว่าพวกตระกูลซาโฮ หมวกขุนไล่กา มีดปลาเรียกตัวพวกนี้เนี่ยผมมีหมดแล้วนะครับ ที่มีน่าสนเหรอ ก็คงเป็นสี่เหลี่ยมอัญมณีมั้งนะครับผม ที่ที่ว่าผมอยากได้นะครับ อ่ะ พวกเนี้ยตระกูล monster นะครับ monster หมัดเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะครับ บอร์ดจับ discharge เอามาไม่ได้ใช้นะครับ ผมไม่ได้ใช้นะครับ ตุ๊กตายุนลังก็โอเคนะ อืม แล้วก็เป็นเข็มหมุดสปายนะครับผม เอาอันนี้เอามาไม่ได้เล่นแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตข้ามไปแล้วกันนะครับผม โอเค ก็ได้ตำนานจูน่านะครับผมมาแล้ว เดี๋ยวนะ ต้องไปกดรับก่อนปะวะ เออมันมาแล้ว นี่ไง มาแล้วครับผม โอเค ก็ได้อยู่นะครับ เพราะว่าไม่เสียตังค์ไง เสียแต่ลูกอมดาวนะครับ ลูกอมดาวก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ นี่หกหมื่นก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะครับ มันเหลือครับ มันเหลือๆ โอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากช่องเทพเกมอวยไว้ด้วยละกันนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจจะซื้อขาย ไอ ดี ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผม โอเค ยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม จุ๊บๆ รักทุกคนนะครับ บ๊ายบายจ้า